หัวข้อจริงๆเนี่ยนะวันนี้ที่อยากจะแบ่งปันนะที่อยากจะพูดคุยนะครับก็คือเป็นการดูแลตัวเอง และสร้างพลังบวกสู่ความสำเร็จให้กับชีวิตเรา <laughs> ผมว่านะก็ไม่ใช่แค่เรื่องว่าเรามาทำธุรกิจ Star Richie และเราควรจะมีสิ่งพวกนี้นะผมว่ามันสามารถที่เราฟังไปแล้วเอาไปใช้กับการดำเนินชีวิตได้นะครับโดยเฉพาะ การทำธุรกิจ Star Richie นี่สำคัญมากๆนะที่เราจะต้องดูแลสิ่งนี้นะฮะ หลายท่านเนี่ยก็คงจะได้ยินนะฮะว่าการที่เราเข้ามาสู่ธุรกิจ Star Richie เนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะครับว่า เราเป็นคนหนึ่งที่ทำได้ นะเราเป็นคนหนึ่งที่ทำได้เราสามารถประสบความสำเร็จได้นะ I can do it อันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าเราจะต้องมีสิ่งนี้อยู่นะครับ เพราะนั้น ถามว่าวันนี้เราต้องดูแลอะไรบ้างนะเราต้องดูแลอะไรบ้างและจะสร้างพลังบวกได้ยังไงอันนี้สำคัญนะครับ ผมว่านะในเรื่องของมุมมองแนวคิดในการสร้างธุรกิจ Star Richie เนี่ยสิ่งสำคัญมากกว่าวิธีการที่เราจะทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จเขาเรียกว่าวิธีการว่าจะทำยังไงเนี่ยนะฮะ ผมว่ามันยังสู้เรื่องมุมมองแนวคิดในการทำธุรกิจไม่ได้ เพราะว่าเราจะต้องปรับมุมมองแนวคิดในการทำธุรกิจให้เหมือนกับคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆท่านที่เขามาแบ่งปันนี่นะฮะ เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้วิธีการเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้และก็เพิ่มทักษะในการทำไปเรื่อยๆและเราก็จะเก่งขึ้นแน่ๆ แต่เรื่องของการดูแล แนวคิดดูแลทัศนคติอะไรต่างๆมุมมองอะไรต่างๆของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในระยะยาวหรือไม่นะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ เรานะฮะอาจจะได้ฟังมาหลายครั้งนะครับว่า attitude is everything อันนี้หลายท่านคงจะเคยได้ยินนะฮะว่าวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทัศนคติมุมมองของเราในการทำธุรกิจนะครับถ้าวันนี้เนี่ยมุมมองในการทำธุรกิจของเราดีนะครับบวก เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะทำธุรกิจนี้ ประสบความสำเร็จได้แน่นอน นะครับ อันนี้เป็นมุมมองที่อยากจะมาแบ่งปันนะครับวันนี้ผมคงไม่ได้ไปคุยในว่าเอ้ยทำไมเราต้องคิดบวกทำไมเราต้องมี attitude ที่ดีหรืออะไรมากมายผมว่าเราหมั่นดูแลสิ่งพวกนี้ แล้วสิ่งคำว่า attitude is everything เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับเรา นะครับ ทีนี้เราจะดูแลอะไรนะครับเขาเรียกว่าดูแลมุมมองในชีวิตของเราดูแลอะไร นะครับผมอยากจะ เดี๋ยวผมขอดูแชทนิดนึงนะครับผมอยากจะถามว่า วันนี้ ระหว่างข่าวร้ายกับข่าวดีเนี่ย ข่าวร้ายกับข่าวดีเนี่ยลองพิมพ์มาหน่อยนะครับว่าเราต้องการรับรู้ข่าวอะไร เราต้องการรับรู้ข่าวอะไรระหว่างมีคนมาบอกข่าวดีวันนี้มีข่าวดีวันนี้มีข่าวร้ายเราอยากฟังอะไรก่อน โอ้มีแต่คนบอกข่าวดีข่าวดี ข่าวดีค่ะข่าวดีทุกคนอยากฟังข่าวดี นะฮะข่าวดีใช่ใช่ใช่ทุกคนอยากฟังข่าวดีนะข่าวดีเพื่อเพิ่มพลังก่อนค่ะ โอเคโอเคโอเคอันนี้สุดยอดสุดยอดนะครับมีคนพิมพ์ตอบโต้ดีโอ้สนุกดีนะครับทีนี้ผมจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งนะครับผม อันอาจจะไม่ชัดนะเป็นนิทานตอนเช้าแล้วกันนะให้เราแบบสนุกสนุกนะ เขามันอย่างนี้ฮะลองฟังดูนะฮะ มันจะมีพระราเมืองหนึ่งนะมีพระราชาเอาไปเร็วๆเลยมีพระราชาท่านหนึ่งเนี่ยฮะปรากฏว่าแกปกครองเดือนเมืองนี้มาอย่างดีเลยแต่วันหนึ่งเนี่ยมันเกิดกบฏ เกิดกบฏขึ้นนะครับทีนี้พระราชาเนี่ยเขาก็จะมีมหาดเล็กคู่ใจอยู่นะมหาดเล็กคู่ใจนะเกิดกบฏปุ๊บเขาก็ปรึกษามหาดเล็กคู่ใจถามว่าเฮ้ย อุ้ยเจ้าคิดยังไงเนี่ยว่าวันนี้มันเกิดกบฏขึ้น มหาดเล็กตอบว่าไงรู้ไหมเขาตอบว่าดีพะยะค่ะ เราจะได้รู้นะฮะว่าใครจงรักภักดีกับเราใครที่ไม่จงรักภักดีวันนี้เรามีโอกาสที่เราจะได้ปราบคนที่ไม่จงรักภักดีกับเรา พระราชาก็ เข้าท่าฮะ ก็เลยเขาเรียกว่าก็เลย บอกว่าดีดีดีเราจะได้ปราบคนที่ไม่จงรักภักดีกับเราแล้วพระราชาก็ปราบ กบฏได้เรียบร้อยนะ ทีนี้ก็เรื่องนี้ก็ผ่านไปนะฮะวันหนึ่งนะฝนวันหนึ่งเนี่ยพระราชาเนี่ย <coughs> อยากจะออกไปล่าสัตว์ แต่วันนั้นเนี่ยฝนตกมากๆเลยนะฝนตกมากแล้วทำให้แบบพื้นถนนพื้นดินเนี่ยเป็นหล่มนะฮะพระราชาก็ไปลำบากมากๆเลยนะ <coughs> จะไปล่าสัตว์ไปไม่ได้ก็เลยปรึกษามหาดเล็กว่าโอ้โหฝนตกขนาดนี้ท่านคิดยังไงมหาดเล็กคู่ใจคิดยังไงมหาดเล็กตอบว่าไงรู้ป่ะดีให้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าฝนตกนะอีกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวสักพักเนี่ยพอฝนหยุดนะ เขาเรียกว่าประชาชนเนี่ยก็จะได้เพาะปลูกพืชพันธุ์ ธัญญาหารได้ขึ้นอย่างสมบูรณ์แล้วหลังจากนั้นสัตว์น้อยใหญ่ก็จะ เขาเรียกว่าสัตว์ก็จะเติบโตมากขึ้นพระราชาก็จะได้ออกไปล่าสัตว์อย่างดีเลยพระราชาโอ้ดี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 ฝนตกอย่างนี้ดีแต่ขณะที่ฟังมหาดเล็กพูดอย่างนั้นเนี่ยกำลังจะเขาเรียกว่ากำลังจะ กลับมาแล้วลงจากหลังม้าฮะปรากฏว่าพระขรรค์เขาเรียกว่ามีดอะมีดเนี่ยมีดมันหล่นฮะหล่นแล้วตกไปที่เท้าของพระราชาฮะปรากฏว่าไปโดนนิ้วก้อยของพระราชาขาด วันนิ้วก้อยพระราชาขาดพระราชาโอ้เจ็บมากก็ได้ถามพระมหาดเล็กคู่ใจบอกว่าเป็นยังไงมั่งเป็นยังไงมั่งไอ้ตอนนี้นิ้วขาดแล้วท่านคิดยังไงพระมหาดเล็กคู่ใจตอบว่าไงดีพะยะค่ะดีกว่าตาย <laughs> ดีกว่าตาย พระราชาบอกโอ้ขนาดนิ้วก้อยขาดนี่ยังบอกว่าดีโอเคเอาไปขังคุกขี้ไก่10 ปีโอ้โห มหาดเล็กคู่ใจนี้ก็เลยโดนเอาไปขังเลยครับเดินเอาไปขังเลยนะฮะเอาไปขังคุกขี้ไก่เลยนะครับราชาก็เลยนิ้วก้อยเท้าเนี่ยด้วนไปเลยนะครับวันหนึ่งนะฮะผ่านไปประมาณสัก หลายปีผ่านไปนะฮะพระราชาก็ ออกไปล่าสัตว์อีกฮะ อันนี้เนี่ยคุณเล็กบอกเปลี่ยนข่าวร้ายเป็นข่าวดี <laughs> ใช่ใช่คืออย่างนี้พอหลังจากที่ผ่านไปปั๊บเนี่ยพระราชาก็มีโอกาสที่จะไปล่าสัตว์พอไปออกไปล่าสัตว์บอกว่าครั้งนี้นี่โชคไม่ค่อยดีฮะ ไปล่าสัตว์ได้แต่ไปเจอ เขาเรียกว่าไปเจอคนป่าเผากินคนฮะไปเจอคนป่าจับพระราชาไปครับปรากฏว่ายังไงรู้เปล่าปรากฏว่าพระราชาพอโดนจับไปปั๊บเกิดอะไรขึ้นฮะ คนป่ากำลังจะต้มกินแล้วเพราะคนป่าพวกนี้กินคนนะกำลังต้มพระราชานะฮะปรากฏว่าไปเจอว่าพระราชานิ้วก้อยขาดนิ้วเท้าขาดปรากฏว่าคนป่าเขาบอกว่าเขาไม่กินฮะเขาไม่กินคนที่มันไม่สมประกอบคนพิการเขาไม่กินเขาว่าโชคไม่ดีเขาก็เลยปล่อยพระราชากลับฮะ เขาเลยปล่อยพระราชากลับปรากฏว่าพระราชาก็โอ้โชคดีมากๆก็เลยกลับมาพอกลับมาพวกก็เลยคิดถึงมหาดเล็กคู่ใจนะวันนั้นที่เขาบอกว่าดีค่ะดีพะยะค่ะที่นิ้วก้อยขาดก็เลยกลับไปที่เขาเรียกว่าคุกกี้ไก่นะฮะก็ไปเจอ มหาดเล็กคู่ใจนะจะไปขอบคุณนะฮะว่าวันนั้นเนี่ยแจ้งข่าวก็ดีเนี่ยเขาวันนี้เขารู้ละทำไมนิ้วก้อยขาดเขาดีกับเขาไม่งั้นเขาโดนกินไปละนะปรากฏว่าไงรู้ป่ะปรากฏว่าอ้าวท่านคิดยังไงมหาเล็กคู่ใจเพราะว่าเนี่ยท่านมาโดนข้าจับท่านขังคุกเนี่ยเกือบ10 ปีเนี่ยมหาเล็กคู่ใจตอบว่าไงรู้ป่ะฮะ ลองแชทให้คิดว่าเขาตอบว่าไงฮะ มีใครลองแชทไหมฮะ เขาตอบว่ามหาเล็กคู่ใจบอกว่า ดีพะยะค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมพระราชา มันดียังไงอ่ะอ้าวมันดีตรงที่ว่าถ้า วันนั้นเนี่ยพระราชาไม่จับเขาขังคุกนะ เขาก็คงออกล่าสัตว์กับพระราชาแล้วคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเจอคนป่าจับแสดงว่าอะไรฮะ ข้าพเจ้าก็คงต้องถูกคนป่ากินไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหคุณโซคูค่อยมาข้าพเจ้าถูกกิน โอ้โหเขาเรียกว่าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องดีพะยะค่ะ มีคนแชทมา พอสมควรแสดงว่าผมเล่าก็ไม่ธรรมดาเดี๋ยวพอรู้เรื่องนะพอรู้เรื่อง ปกติเล่าไม่ค่อยเป็นนะวันนี้อยากเล่าเพราะว่าอยากเอามาเปรียบเทียบว่าวันนี้นะครับ เราจะมีทั้งข่าวดีข่าวร้ายเข้ามาในชีวิตเราในธุรกิจของเราด้วย Star Richie นะครับแต่เรามีมุมมองยังไงเรามีมุมมองกับสิ่งพวกนี้ยังไงนะฮะ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนข่าวร้ายให้เป็นข่าวดีในชีวิตของเราได้เนี่ยเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะเดินไปได้เดินไปในธุรกิจ Star Richie ในระยะ ไปให้เราประสบความสำเร็จได้ แต่ที่แน่ๆนะข่าวดีแน่ๆนะในธุรกิจ Star Richie ก็คือว่า เราทุกคนนะมีความสามารถนะ เราทุกคนมีเวลาที่จะสร้างความสำเร็จ ในธุรกิจ Star Richie ให้กับชีวิตเราได้นี่คือข่าวดี ทุกคนเห็นด้วยไหมฮะว่านี่คือข่าวดี นี่คือโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่เราจะใช้ความสามารถและใช้เวลาที่เรามีจัดสรรเวลาที่มีสร้างความสำเร็จในชีวิตให้กับเราด้วยธุรกิจ Star Richie เห็นด้วยไหมฮะถ้าเห็นด้วยกด999หน่อยนี่คือข่าวดีฮะ ข่าวดีนะฮะแต่ยังไงก็ตามนะฮะผมก็ต้องบอกว่ามันก็จะมี เขาเรียกว่า มีช่วงเวลาที่วันนี้ถ้าเกิดข่าวดีอย่างนี้ขึ้นเนี่ยนะเราใช้ข่าวดียังไง ในการสร้างนี่พูดถึงธุรกิจ Star Richie นะในการสร้างความสำเร็จในการสร้างยอดทีวีในการสปอนเซอร์ผู้คนเราใช้ข่าวดียังไงเดี๋ยวหลังจากจบที่ผมพูดเราใช้ข่าวดียังไงที่ MD พัชชี่จะมาบอกให้เราใช้ข่าวดีไหม เพื่อสร้างความสำเร็จให้กับเรา อันนี้ก็คือข่าวดี แต่แน่นอนฮะข่าวร้ายก็คือมีบางคนนะไม่ได้ใช้เวลาไม่ได้ใช้ความสามารถในการสร้างความสำเร็จให้กับชีวิต นี่มันเป็นข่าวร้าย แต่ผมจะไม่คุยไม่ลงลึกในเรื่องข่าวร้ายอะไรมากนะฮะวันนี้ผมพูดถึงว่าเราจะดูแลตัวเราเองเนี่ยให้เขาเรียกว่าให้มีพลังบวกนะให้เราเนี่ยสามารถที่จะเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่ประสบความสำเร็จ ดูแลอย่างต่อเนื่องด้วยนะ อันนั้นข้อที่หนึ่งเรื่องการรับข่าวดีนะฮะเรื่องที่สองก็คือการที่เราจะต้องแบบปรับปรุงตัวเองฮะแต่งตัวให้ มันดีอ่ะถ้าเราแต่งตัวดีเนี่ยจะสร้างพลังบวกในการสร้างธุรกิจ การแต่งตัวดีไม่ใช่แต่งตัวแพงๆไม่ใช่นะฮะ มันเป็นเรื่องแค่แต่งตัวให้เหมาะสมดูดีสะอาดแล้วน่าเชื่อถือ <laughs> เฮียหมูทองนี่เป็นคนหนึ่งนะที่สุดยอดมากๆเนี่ยผมต้องตามแกด้วยนะว่าโอ้โหแกนี่โอ้โหแต่งตัวนี่นะเอางี้แล้วกันแกตัดผมเนี่ยผมถามเฮียหมูทองตัดผมเนี่ยโอ้โหผมเนียบตลอดเลยแกตัดผมเดือนละ2 ครั้งอ่ะโอ้สุดยอดจริงๆ ผมบอกว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งฮะเป็นการที่เราสามารถที่จะแต่งตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับหลายท่านนี่ก็ทำสิ่งนี้อยู่นะครับผมยินดีด้วยนะฮะทีนี้ข้อที่3นะเราอยากจะดูแลพลังงานบวกของเราได้ยังไง เราเนี่ยจะต้องเติมพลังงานดีๆให้กับร่างกายทุกวันนะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจอะไรนะแต่เกี่ยวกับว่าเฮ้ยเราจะต้องทานอาหารที่ดีเราจะต้องดื่มน้ำวันละ 2-3 ลิตรเราจะต้องออกกำลังกายบ้างเราจะต้องนอนหลับพักผ่อนอย่างน้อยๆประมาณสัก8 ชั่วโมง ประมาณนะเราอยู่ในช่วงเลทระหว่าง6-7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงก็ได้นะครับอันนี้คือการนอนหลับพักผ่อนเราจะต้องมีสิ่งนี้ฮะเราจะต้องทานอาหารที่มีคุณภาพ เนี่ยอันนี้สิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องดูแลตัวเราเอง ถ้าเราเติมพลังงานเติมสิ่งสารอาหารดีๆให้กับร่างกายนะครับ เราก็จะมีพลังงานของเราเนี่ยเป็นพลังงานเชิงบวกเกิดขึ้น อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับเพราะนั้นข้อนี้ก็สำคัญแต่งตัวดีก็สำคัญการเติมสารอาหารก็สำคัญนะสำคัญนะครับแล้ววันนี้นะครับข้อที่4นะ อันนี้ผมก็พยายามทำอยู่นะเราก็ต้องมีเป้าหมายในการดูแลรูปร่างของตัวเราเองไม่ให้อ้วนฮะ วันนี้ถ้าเราจะสร้างเสริมดูแลตัวเองให้มีพลัง เราจะต้องมีเป้าหมายดูแลตัวเองเนี่ยอย่างเด็ดขาดเลยเราทำธุรกิจสตาร์ลิชี่นี่อ้วนไม่ได้เด็ดขาดเลย อย่างน้อยๆนะถ้าเราเป็นคนอ้วนนะก็เอาทรัพย์สิน มาแปลงนะฮะเอาไขมันมาแปลงเป็นทรัพย์สินนะครับก็คือว่า ถ้าเราอ้วนอยู่แล้วเราก็ลดให้มันน้ำหนักให้มันลดลงนะให้ไม่อ้วนนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องดูแลนะครับนี่สิ่งที่ เราต้องดูแลนะ ข้อที่5อันนี้ก็คือการดูแลตัวเองนะครับก็คือว่า เรานะฮะจะต้องสร้างนิสัยการลงมือทำ ทันที มีพลังแห่งการลงมือทำ ไม่พูดเยอะ <laughs> ไม่คิดเยอะ ทำทันที ลงมือทำฮะไม่มีคำว่าแต่ ไม่มีคำว่าแต่คำว่าลงมือทำเนี่ยหลายท่านอาจจะ ถ้าหลายท่านก็คงอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราจะต้องออกไปชวนคนชวนคนชวนคนแบบการลงมือทำมันมีหลายเรื่องสำหรับคนใหม่ๆเนี่ยผมอยากจะให้ เรียนไปด้วยทำไปด้วยฮะอย่างน้อยๆการลงมือที่จะเรียนรู้เขาเรียกว่าการลงมือที่จะเรียนรู้เหมือนหลายๆท่านที่อยู่ในห้องนี้นะฮะ กด หัวใจให้กับตัวเองหน่อยฮะที่อยู่ในห้องนี้นะเขาเรียกว่าการลงมือที่จะเรียนรู้เข้ามาอยู่ใน Morning Call ที่จะเรียนรู้เรื่องผลิตภัณฑ์เรียนรู้เรื่องแนวคิดวิธีการต่างๆในการสร้างธุรกิจ Star Richie กดหัวใจให้กับตัวเองฮะ กดหัวใจรัวๆให้กับตัวเองครับว่าเราเนี่ยได้สร้างนิสัยของการลงมือทำนะฮะไม่มีคำว่าแต่ หลายท่านจะเป็นอย่างนู้นนี่แต่ จะทำนี้วันนี้จะทำนี่แต่ อันนี้ต้องเอาออกไปให้หมดนะฮะคำว่าแต่ห้ามมีนะฮะไม่มีคำว่าแต่นะครับโอเคข้อที่6นะฮะ เราต้องสร้างนิสัยนะให้คิดถึงคำว่าขอบคุณอยู่เสมอผมชอบมากนะเมื่อกี้ผมฟังคุณเหมียวเนาะคุณทั้งสองเหมียวแหละ <laughs> ขอบคุณขอบคุณผมฟังโอ้ถ้านับนะโอ้ได้หลายรอบเลยนะคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณเราต้องสร้างนิสัยแบบนี้เราต้องขอบคุณผู้เปิดโอกาสเราต้องขอบคุณบริษัทเราต้องขอบคุณผู้บริหารเราต้องขอบคุณสินค้าดีๆเราต้องขอบคุณแผนธุรกิจดีๆเราต้องขอบคุณ downline เราต้องขอบคุณ sideline เราต้องขอบคุณผู้คนที่ยอมฟังเราและปฏิเสธเราด้วยเราจะได้เอาสิ่งเหล่านั้นมาปรับปรุงพัฒนาตัวเองโอ้โหอันนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดสุดยอดเราต้องขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนี่คือการสร้างนิสัยเพราะอะไรนะฮะมันจะเกิดการพัฒนาและอันหนึ่งก็คือเราจะสร้างความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่รักกับผู้คนในองค์กร เนี่ยคำว่าขอบคุณที่สำคัญมากๆต้องสร้างนิสัยนี้นะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับปลูกฝังสิ่งพวกนี้เข้าให้กับพวกเรานะครับ ข้อที่7นะข้อที่7นะฮะ อย่าเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น คือ เรามองและเราเห็นคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆท่านที่ไปที่ฮ่องกงประสบความสำเร็จหลายๆท่านที่ประสบความสำเร็จ เราอย่าเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบแต่เราสามารถที่จะเรียนรู้วิธีการวิธีคิดวิธีการของผู้คนที่ประสบความสำเร็จได้นะ แต่อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาฮะ นะอย่าไปเปรียบเทียบกันเพราะว่าหลายๆท่านพื้นฐานพื้นเพไม่เหมือนกัน นะมันอยู่ที่ความขยันของเราฮะ วันนี้เรามีความขยันเรามาถูกที่ถูกเวลาและเราทำธุรกิจอย่างถูกต้องนะ เราอยู่ในลู่วิ่งของตัวเราครับ วันนี้นะครับความสำเร็จใน Star Richie เนี่ยมันเหมือนกับเราวิ่งมาราธอนนะครับ เราอยู่ในลู่วิ่งของเราและเราวิ่งวิ่งวิ่ง สมมุตินะวันนี้เนี่ยอาจารย์ณัฐวัฒน์ ตอนนี้อาจารย์ณัฐวัฒน์เข้ามาประมาณ5เดือน4เดือน5เดือนมีรายได้เกือบ2ล้าน ไม่เป็นไรฮะผมก็จะอยู่ในลู่วิ่งที่จะวิ่งไปให้มีรายได้ เกือบ2ล้าน ผมอาจจะใช้เวลานานหน่อยไม่เป็นไร หลายๆท่านต้องคิดอย่างนี้แต่ความสำเร็จที่เราจะได้มันเหมือนกัน มันเหมือนกันใครอยากเป็นมนุษย์เงินล้านนะครับ ผมถามว่า มนุษย์เงินล้านใน1ปีกับมนุษย์เงินล้านใน2ปี มันก็เป็นมนุษย์เงินล้านเหมือนกันนั่นแหละ นะมันอยู่ที่แต่ละท่านเพราะนั้นเราอยู่ในลู่วิ่งของตัวเราเองนะอย่านะอย่าหลุดไปซะก่อนอย่าหลุดไปซะก่อนนะหลายท่านอาจจะได้ฟังอาจารย์พูดถึงเนี้ยว่าวันนี้เราต้องเอาตัวเราให้รอดนะวันนี้เราอยู่ในลู่วิ่งของเราเราอาจจะวิ่งช้าหน่อยแต่เราวิ่งสม่ำเสมอธุรกิจนี้เราสำเร็จได้ นะเราสำเร็จได้นะครับ เพราะนั้น อันนี้ ข้อ8ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะฮะอย่าเอาแต่โทษผู้อื่น ผมได้ยินมาเยอะแล้ววันนี้ผมอยู่ในสตาร์ทที่ผมได้ยินนะในธุรกิจเครือข่าย25ปีผมก็ได้ยิน เรื่องพวกนี้ว่าเอ้ยอย่างนู้นโทษคนนู้นโทษคนนี้ โทษนู่นโทษนี่ไปดูว่าอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ไม่เคยดูตัวเอง ไม่เคยดูตัวเองว่าเฮ้ยตัวเองคิดและทำเหมือนคนสำเร็จหรือเปล่า เพราะนั้นอย่าเอาแต่โทษผู้อื่นและอย่าทำตัวเป็นคนช่างติ ผมมีเรื่องเล่าอีกแล้ว ผมอยากจะเล่าให้ฟังวันนี้ผมมีเวลาอีก10 นาที ผมอยากเล่าให้ฟัง มันมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยตลกมากเลยหมู่บ้านนี้มีเรื่องเล่า2เรื่องนะวันนี้นะบอกไว้ก่อน มีเรื่องเล่านะมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยเขาจะมีคนคนหนึ่งนะฮะ เขาเรียกว่าเป็นคนช่างติ เป็นคนช่างตินะฮะ เขาเจออะไรเขาก็ติไปหมดฮะเจอบ้านเจอเพื่อนบ้านเจอคนสวยเจอคนไม่สวยเจอคนอะไรเขาติไปหมดเลยแล้ววันหนึ่งนะในหมู่บ้านนี้เขาก็ขานชื่อว่าไอ้คนนี้เป็นคนช่างติแต่ว่าวันหนึ่งอ่ะในหมู่บ้านนี้ฮะปรากฏว่าที่แม่น้ำอ่ะนะครับมีพระลอยขึ้นมา แล้วชาวบ้านก็ไปยกพระนี้ขึ้นมา พระนี้สวยงามมากเลยนะพระนี่โอ้โหพระที่ลอยขึ้นมาเนี่ยสวยมากๆนะครับแล้วก็ เป็นทองเป็นสีทองเหมือนรูปตัวอย่างเนี่ยเหมือนรูปตัวอย่างเป็นสีทองสวยอร่ามมากๆนะชาวบ้านก็ดีใจมากๆโอ้วันนี้นะโอ้พระองค์นี้เนี่ยสวยไม่มีที่ติอะไรเลย นะแล้วไอ้คนช่างติเนี่ยก็มานะก็บอกโอ้พระนี่สวยจริงๆ สุดๆเลยหน้า เป็นพระที่ครบหมดเลยนะทุกอย่างโอ้ชาวบ้านดีใจมากๆเดี๋ยววันนี้นะไอ้คนช่างติเนี่ยมันติทุกอย่างเลยนะวันนี้มาเจอพระองค์นี้ที่ลอยขึ้นมาเนี่ยโอ้โหไอ้ช่างตินี่มันยอมฮะมันยอมฮะชาวบ้านก็บอกโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ พอสักพักหนึ่งนะไอ้คนช่างติมันบอกว่าทุกอย่างดีหมดเลยพระสวยงามมากๆมันเสียอยู่อย่างเดียวเนาะ พระพูดไม่ได้ ไอ้คนช่างติบอกพระพูดไม่ได้ ผมบอกว่ามันเป็นซะอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังว่าอย่าทำตัวเป็นคนช่างตินะครับอันนี้คือการดูแลตัวเองนะ ข้อที่9นะข้อที่9 อย่าคาดหวังความสำเร็จเร็วเกินไป อย่าคาดหวังความสำเร็จเร็วเกินไปเพราะอย่างที่ผมบอกทุกคนไม่เหมือนกัน แต่ละท่านเข้ามาไม่เหมือนกันแต่เราอย่าคาดหวังเรา มีเป้าหมายความสำเร็จในแต่ละเดือนเพื่อความสำเร็จที่มากขึ้นมากขึ้นได้อันนั้นชัวร์ทุกคนต้องมีนะแต่อย่าคาดหวังความสำเร็จเร็วเกินไปจนลืมว่าวันนี้เรามาสร้างธุรกิจระยะยาวกับธุรกิจ Star Richie นะแนวคิดที่บอกว่าเราสร้างธุรกิจระยะยาวกับธุรกิจ Star Richie มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลา จริงๆอ่ะในธุรกิจเครือข่ายทั่วๆไปเขาก็จะบอกว่าให้เราใช้เวลาประมาณ 3-5 ปี ในการสร้างธุรกิจอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเราอยู่และสร้างธุรกิจอย่างถูกต้องนะฮะเราก็จะสามารถเป็นมนุษย์เงินแสนมนุษย์เงินล้านได้ อันนี้คือ พื้นๆเลยนะฮะแต่หลายท่านที่เข้ามาในธุรกิจนี้นะฮะผมเห็นนะถึงแม้ผมจะเข้ามา 4-5 เดือน5 เดือนเนี่ยผมก็เห็นละ หลายท่านเข้ามาฮะ ทำอาทิตย์หนึ่งทำ2 อาทิตย์ทำ3 อาทิตย์ทำ1 เดือนไม่ได้ดังใจเลิก ผมบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราก็เจอสิ่งที่ดีๆแล้วนะเราเจอสิ่งที่ดีแล้วแต่เราคาดหวังความสำเร็จ เขาเรียกว่าคาดหวังเรื่องเงินเร็วเกินไปฮะ เร็วเกินไปอันนี้ก็สำคัญมากๆนะ บางครั้งเราต้องอาศัยความอดทนนะภายใต้การลงมือทำอย่างต่อเนื่องไม่ใช่อดทน แล้วไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่นะฮะเราต้องอดทนแล้วภายใต้การลงมือทำอย่างต่อเนื่องแล้วพร้อมที่จะเรียนรู้สม่ำเสมอ นะและเราก็สามารถที่จะเป็นคนที่รอคอยความสำเร็จได้นะเราสามารถที่จะอดทนรอคอยความสำเร็จได้ ถ้าเราสามารถอดทนรอคอยความสำเร็จได้เราลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ผมฟันธงเลยนะเราเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จแน่นอนเลยกับธุรกิจ Star Richie สำเร็จแน่ๆแล้วโดยเฉพาะคนที่อยู่ในจังหวะเวลาช่วงนี้ด้วย มันเป็นจังหวะเวลาที่ โอ้โหไม่อยากจะบอกอะว่ามันสุดอะ มันสุดอะมันเหลือแต่เราอย่างเดียวเนี่ยที่เราจะต้องเข้าใจตัวเราเองนะดูแลตัวเราเอง ให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับอันนี้สำคัญนะฮะ แล้วหลายท่านเนี่ยผมอยากจะบอกว่าวันนี้เราทำธุรกิจนะ อย่าไปเหมือน MD แพชชี่พูดสม่ำเสมอเราต้องทำธุรกิจด้วยความสุข เมื่อไหร่ที่เราทำแล้วมันไม่ happy มันไม่มีความสุขเราทำแล้วเรามันเครียดจนเกินไป ผมว่าเราอาจจะทำผิดทางนะ เราอาจจะทำอะไรผิดทางฮะ เราอาจจะต้องปรึกษา upline นะลองมาประเมินตัวเราเองว่าเราทำอะไรไปบ้างถ้าเราทำแล้วบางทีเราทำเยอะนะ เราทำเยอะแล้วเราก็เครียดไปด้วยแต่ปรากฏว่าการลงมือทำของเราเนี่ยมันอาจจะทำผิดแนวอ่ะ ผมใช้คำว่าทำผิดแนวอ่ะนะครับเพราะนั้น เราอาจจะต้องเลือกนะระหว่างเลือกสำเร็จแล้วค่อยมีความสุข บางคนเลือกแบบนี้นะเลือกสำเร็จก่อนแล้วค่อยมีความสุขอันนี้มันจะกดดันมันจะเครียดเกินไปผมว่านะ ยังไงเราสำเร็จอยู่แล้วฮะเราควรจะ ก้าวสู่ความสำเร็จอย่างมีความสุข การทำธุรกิจ Star Richie ทุกๆทางขั้นตอนที่เราเดินไปสู่ความสำเร็จเราทำธุรกิจด้วยความสุขนะ อันนี้คือความสำคัญมากๆเลยนะผมอยากจะบอกว่านั้น ตัวผมเองก็ทำมาเยอะเนาะผมก็มีความรู้สึกว่าอันนี้ผมแชร์ในส่วนตัวผมนะผมก็มีความรู้สึกว่า ผมก็จะทำธุรกิจ Star Richie ให้มีความสุข ภายใต้สิ่งที่ผม มีเป้าหมายประสบความสำเร็จแต่ผมต้องทำในขณะที่ผมทำผมต้องมีความสุขด้วยแล้วผมจะต้องมีความเครียดนิดๆผมจะใช้ว่ามันต้องมีความเครียดนิดๆแต่เครียดมากไม่เอา เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเครียดมากไม่มีความสุขผมก็จะปล่อยมันไปทิ้งมันไปนะอันนี้ผมอยากจะแบ่งปันว่าอันนี้คือเราต้องเลือกที่จะก้าวสู่ความสำเร็จอย่างมีความสุข มันสำคัญมากๆว่าเราจะต้องบ่มเพาะนะการสร้างอารมณ์ นิสัยของเราเนี่ย ให้เราทำธุรกิจด้วยความรักความอบอุ่น ความมีชีวิตชีวาในการทำธุรกิจเราต้องตื่นเต้น และที่สำคัญเราต้องชื่นชมด้วยนะชื่นชมผู้อื่นนะ อันนี้ก็สำหรับตัวผมเองสมัยก่อนเนี่ย ผมไม่ค่อยมีสิ่งนี้เท่าไหร่นะ เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราเป็นคนหนึ่งที่มีอีโก้เยอะเมื่อก่อนนะแต่วันนี้เราก็ต้องฝึกดูแลตัวเราเองว่าเราต้องฝึกชื่นชมผู้อื่นนะวันนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่มันธรรมชาติละนะเราทำธุรกิจเนี่ยเราพร้อมที่จะ แม้กระทั่ง การกดหัวใจรัวๆในห้องแบบนี้ให้กับ วิทยากรให้กับผู้มาแบ่งปันเนี่ยมันก็เป็นการฝึกตัวเราเองนะ มันเป็นการฝึกตัวเราเองนะฮะว่าเฮ้ยเราจะทำไหมการชื่นชมผู้อื่นแบบนี้เนี่ยหรือเราอ่ะเห็นผู้อื่นประสบความสำเร็จ เราต้องมีความอยากรู้อยากเห็นนะถึงวิธีการทำให้องค์กรธุรกิจเติบโตฮะ ไม่ใช่คนอื่นประสบความสำเร็จแล้วก็คิดไปนู่นคิดไปนี่นะเราก็ต้องเรียนรู้ว่าเขาคิดยังไงเขาทำยังไงนะเราก็ต้องเรียนรู้สิ่งพวกนี้นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเราก็ต้องเพาะบ่มในการช่วยเหลือแบ่งปัน สิ่งต่างๆนะในทีมในธุรกิจ Star Richie อันนี้คือการสร้างอารมณ์การบ่มเพาะนิสัยที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับแล้วข้อสุดท้ายอันนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะครับอย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้เด็ดขาดนะครับวันนี้เราเพิ่งเริ่มต้น อย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับถ้ายังไม่ลงมือทำอย่างจริงจังเรียนรู้อย่างจริงจังทำต่อเนื่องสม่ำเสมออย่างน้อยๆอย่างบุตรทองก็บอกอย่างน้อยๆสปอนเซอร์มาสัก10 คนก่อนดีไหม ก่อนจะเลิก <laughs> ก่อนจะเลิกแล้วคุณจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้นะครับเมื่อคุณท้อและอยากยอมแพ้ นะ ให้นึกถึงวันแรกที่คุณได้ตั้งใจทำสิ่งนั้น อันนี้คำคมนะฮะของอีลอน มัสก์เลยนะครับ คุณวันนี้หลายๆท่านเนี่ยก็ถ้าเป็นคนใหม่ไม่เป็นไรฟังไปกันแต่หลายๆท่านได้เข้าสู่ธุรกิจนี้นะครับมาเดือน2เดือน3เดือนแล้วนะอย่างน้อยๆนะครับให้นึกถึงวันแรกๆที่เราเฮ้ยฟังธุรกิจแล้วเราตื่นเต้นเรา happy เราอยากจะทำอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องปกติฮะอย่ายอมแพ้กับมันนะให้นึกถึงสิ่งที่เราผ่านมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในธุรกิจ Strategy ผมอยากจะบอกว่าไม่มีอะไรมากเลยครับมันสั้นง่ายสบายรวย โอเคไหมครับขอบคุณมากครับคุณเหมียว